ไปถามไงว่าแทงน้องผมเรื่องอะไรครับผมอยากรู้ต้นสายปลายเหตุไงพี่ว่ามันคืออะไร
ว่าน้องเป็นเด็กพิเศษหรือไม่
เท่าที่คุยกับทางโรงเรียนไม่มีการไม่มีผลการรักษาหรือว่าประวัติเกี่ยวกับเด็กพิเศษที่ว่านะครับก็เลยประเด็นที่เด็กพิเศษที่ว่านี้ไม่ทราบว่า ข่าว มาจากไหนหรือใครยืนยันตรง
อืม
เรารู้อะไรบ้างครับที่เด็กพิมพ์บอกกันมาช่วยบอกบอกกระจายหน่อย
แต่เขามีแชทอยู่เนี่ยพี่
อ่า
เขาอันนี้เขาพิมพ์บอกเราหรือบอกใคร
ไม่ใช่ผมเห็นมาเขาแชร์กันในเฟซกันมา
แล้วเราได้ถามเพื่อนน้องไหมว่ามันเป็นอย่างที่ในข้อความเขาแชร์กันไหม
ยังไม่ได้เจอกับใครเลยตอนนี้
แต่วันนี้เราอยากถ้าเราเจอคนที่ทำน้องเราเนี่ยเราจะบอกเขาว่าอะไรอยากถามเขาว่าอะไร
ผมจะไปถามไงว่าแทงน้องผมเรื่องอะไรครับผมอยากรู้ต้นสายปลายเหตุไงพี่ว่ามันคืออะไรว่ามันความเป็นมามันเป็นยังไงถึงมาแทงกัน
อืม
เราได้คุยสอบถามเพื่อนๆน้องๆที่เขาส่งข้อมูลให้ไหมว่ามันมันเกิดจากอะไรก่อนหน้าที่จะจะมีปัญหาอ่า
เขาบอกไม่มีเรื่องอะไรกันเลยพี่มาแหย่เล่นกันปกติตามแถวเพราะตอนแรกยืนยืนทุกวันก็แหย่เล่นกันทุกวันเป็นเรื่องแบบนี้
อืม
อืม
เขาให้การว่าเหมือนน้องเราไปแบบขอโทษนะไปไปไถเงินหรือไปอะไรอย่างเงี้ย
น้องผมถ่ายเงินนะน้องผมได้เงินไปโรงเรียนวันร้อยห้าสิบอะพี่
เคยรู้ไหม อืม
จะไปถ่ายเรื่องอะไรอะพี่
อืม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 
มันมีข้อมูลจริงไหมที่บอกว่าน้องเขาเตรียมจะก่อเหตุตั้งแต่วันศุกร์ จริงหรือเปล่า
น่าจะจริงนะเพราะว่าเมื่อกี้มีแชท
มันมีแชทข้อความแชทหลุดมาเนี่ยพี่
อ่าอ่า อ่าเปิดเปิดให้ดูหน่อย ครับ
แชทหลุดมา
เนี่ย
อืม
ว่าว่าจะแทงตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
อ่าอ่าโอเค
เนี่ยคือไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วเอออย่างเงี้ย
ทางโรงเรียนไม่มีการ ไม่มีผลการรักษาหรือว่าประวัติเกี่ยวกับเด็กพิเศษที่ว่านะครับก็เลยประเด็นที่เด็กพิเศษที่ว่านี้ไม่ทราบว่า ข่าว มาจากไหนหรือใครยืนยันตรงนี้นะครับแต่เท่าที่คุยกับทางครูแล้วก็แบบตัวผมเองก็คุยก็น้องก็สามารถพูดคุยได้ปกติ ได้ดีนะครับแต่เอาเขียนที่ว่าแจ้งเมื่อกี้เราทางสนเองก็คงต้อง ส่งน้องไปทำการตรวจตรวจสอบอาการด้านนี้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการตรวจยืนยันว่าน้องน้องมีอาการ อย่างที่ว่าอะไรแค่ไหนยังไงหรือเปล่าครับนะแต่เท่าที่คุยเบื้องต้นสามารถสามารถตอบคำถามได้ชัดเจนตอนผมมาถึงที่เกิดเหตุนะผมก็ได้ยินคำพูดเหมือนกันว่าเด็กพิเศษแต่ผมเดินก็ไปเจอน้องนี่น้องสามารถพูดได้คุยได้ปกติเหมือนคนทั่วไปทุกอย่างเลยไม่มีอะไรที่ที่สอบว่าเป็นเด็กพิเศษที่ว่าแต่อย่างใด
มีทะเลาะหรือเถียงกันมาก่อนไหมคะก่อนเกิดเหตุ
หมายถึง
ของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
คู่กรณี เป็นคำพูดของน้องผู้ก่อเหตุเฉยๆบอกว่า เขาก็ไม่ได้รายละเอียดเล่ารายละเอียดนะว่าทะเลาะกันแค่ไหนเขาบอกเหมือนอาจจะเป็นไม่ชอบกันแล้วก็ ไม่พอใจกันอะไรประมาณนี้ไม่ถึงกับขั้นลงไม้ลงมืออะไรยังไงแค่แค่แค่ตอนนี้เรากำลังสอบถามน้องอีกทีหนึ่งว่า ว่ามันจริงที่น้องไหมแต่เท่าที่ถามจากน้องๆที่อยู่ในห้องทั้งสองห้องนะครับก็ไม่ได้รับไม่ได้รับ ข้อข้อมูลว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่อย่างใดนะครับทุกคนยืนยันเลยว่า เขาเข้าเรียนปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรกันยังไง
ท่านครับ การที่พกมีดมาโรงเรียนนักเรียนพกมาบ่อยๆนะโรงเรียนมีการกวดขันหรือเปล่าครับว่าพฤติกรรมเกิดจากอะไร
คือพกมาบ่อยๆอย่างนี้ไม่ทราบมีข้อมูลหรือเปล่านะแต่ว่า ก็คงพยายาม ตรวจแหละนะบางทีก็แต่ว่าอย่างที่บอกว่า อาจจะตรวจสุ่มสุ่มก็คือสุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอาจจะไม่ตรวจทุกวันเพราะฉะนั้นอันนี้คงต้องเป็นบทเรียนที่ต้องไปพิจารณาว่าต้องทำอย่างไรและมาตรการเป็นอย่างไรแต่ในการมันก็จะมีมิติของเรื่อง การ ความรายละเอียดในการค้นนะว่าจะค้นยังไงว่ามีทั้งผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนั้น เรื่องสิทธิเด็กที่เกี่ยวข้องด้วยก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับคงต้อง ประกอบกันไปหลายๆด้านด้วย